ถ้าผมไม่บอกคุณจีนแบบนั้นแล้วผมจะได้อยู่กับคุณจีนเหรอครับ
มึงบอกว่ามึงเป็นลูกป้าออนอ่ะ กูให้มึงอยู่เป็นปีๆด้วยซ้ำ
แล้วถ้าผมบอกคุณจีนแบบนั้นอ่ะ แล้วคุณจีนจะมองผมในฐานะอะไรอ่ะ คุณจีนก็รู้นี่ครับ ว่าผมไม่ได้อยากได้คุณจีนเป็นพี่ชาย ผมไม่ได้บังคับให้คุณจีนเชื่อผม ไว้ถ้าคุณจีนเชื่อผมแล้ว ค่อยบอกชอบผมก็ได้ครับ
ก็ได้ งั้นกูจะให้มึงพิสูจน์สิ่งที่มึงพูดนะ ถ้าเป็นในนิยายอ่ะ มันก็คงโรแมนติกอยู่หรอก แต่เนี่ย มึงรู้ใช่ไหม ว่ามึงทำไม่ถูกนะ แล้วถ้ามึงโกหกอะไรกูอีก ต่อยมึงแน่ แล้วที่กูพูดอ่ะหมายถึงนิสัยมึงด้วยนะ ไม่ต้องมาทำตัวเป็นเด็กดีแล้ว คิดอะไรก็พูดออกมาเลย อย่างตอนเนี้ยคิดอะไรอยู่ก็พูดมาดิ
อืม
ทำหน้าอย่างนี้หมายความว่าไง ถ้าแค่นี้ยังพูดไม่ได้อ่ะ กูจะอะไรไปเชื่อมึง
โอเคครับโอเค ผมอยากจูบจีน ผมอยากเอาจีนอ่ะ
เชี่ย พูดอะไรมึงเนี่ย
ก็คุณจีนเป็นคนบอกให้ผมพูดเองไม่ใช่เหรอครับ
ก็ ไม่ต้องพูดทุกอย่างขนาดนั้นก็ได้มั้ง นี่ กูจะบอกอะไรให้นะ เมื่อกี้กูไปลูบหัวหมามา เนี่ยมึงจูบกับหมาแล้ว
งั้น จูบหมาด้วยกันนะครับ
อย่ามัวแต่คิดคิดคิดแค่ให้ฉันคิดก็พออย่ากลัวจะรักรักรักแค่พูดว่ารักก็พอ ให้เธอลองคิดดู Before I kiss you แต่เท่าที่ฉันดู You wanna kiss me too.
ฉวยโอกาส
อย่ามัวแต่คิดคิดคิดแค่ให้ฉันคิดก็พออย่ากลัวจะรักรักรักแค่พูดว่ารักก็พอ ให้เธอลองคิดดู Before I kiss you แต่เท่าที่ฉันดู You wanna kiss me too. Kiss, kiss you. I wanna love.